พี่น้องเอ๋ยเพิ่นยังว่าคำว่าบุญบุญนี่บ่มีขายตามตลาด มีเงินหลายเป็นหมื่นล้านไปขอซื้อเพิ่นบ่ขาย คำว่าบุญผู้ใดทำผู้นั้นได้มันบ่แม่นมรดกคันทำบุญเห็นสวรรค์ บ่กินทานเห็นนรกควงอบาย ภายใต้ มีบุญหลายสิหนีพ้นวังวนของกรรมเก่า ยามชีวิตดับขันสิได้เห็นพุทธเจ้าอยู่เมืองฟ้าสง่าม การทำบุญเอาหน้าพาจิตใจบ่ใสพอง การทำบุญทำทานบ่แม่นแนวเรียกร้องหลายหรือน้อยแล้วแต่ใจ น้อยหรือหลายก็ได้คันใจพองบริสุทธิ์น้อยก็ย่อมือนำ มันเกี่ยงกัน บ่มี ใด ผู้มีหลายท่านหลาย ผู้บ่มีกระทานหน่อยได้คือกันบ่แตกต่างการทำบุญทำทานเพิ่นบ่มีช่องว่างหลายหรือน้อยก็อย่าอาย น้อยหรือหลายก็ได้บ่ใช่ว่าธุรกิจ การทำบุญบ่แม่นเชิงพาณิชย์สิส่งขายคือสินค้า พี่น้องเอ๋ยทำด้วยใจศรัทธา อย่าสิมีใจตั้งหวังเพียงผลประโยชน์เลยเป็นโทษแก่ผู้ให้ เลยบ่ได้ ส่วนกุศลให้การทำบุญทำทานมีบุญญาค่าล้นเหนือสิ่งนาประกัน เอาบุญเขานำทานมาเปรียบบุญบ่มีได้เอง พี่น้องเอ๋ยอย่าเสียดาย คันทำบุญไปแล้วให้ย่อมือ เหนือกระหม่อมทำจิตใจให้พร้อมกุศลสร้างสิลังไหล ยามมีชีวิตอยู่ อย่าลืมเด้อน้องอ้ายเอาใจใส่ทำกุศล อย่ากังวลนำสมบัติทรัพย์สินรายได้ เบิดความหมายตายไปแล้วเหลือผลบุญที่เฮาก่อสิได้เป็นเขา เป็นแสงเทียนนัวส่องไต ขึ้นเมืองฟ้า อ้อย อ้อย สู่สวรรค์ขึ้นเมืองฟ้า สู่สวรรค์ เด้อคนยายเอ้ยโอ้ โอ้ยโอ้ยละนาง มสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องที่สบายใจ by นางช่วงกินเด้อพี่น้องมักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดพี่น้องมักกินหยังก็เฮ็ดเฮ็ดกินอย่าตีกันพี่น้องตีกันบ่สบายใจเมนูนำเสนอมานี่เด้อพี่น้องเด้อแกงปลาพี่น้องใส่บักบวบเด้อพี่น้องใส่ผักอีตูหอมไม่ห่วยเด้อนี่แล้วก็ตำบักฮวงก็มีเด้อพี่น้องตำมะฮุงเด้อพี่น้องโอ้ยแบบผักตำมะฮุงลวกผักเด้อพี่น้องหน่อไม้ก็มีสิบอกสู่ฟังนะพี่น้องใส่กะปิไหมใส่กะปินงๆไหมเอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องกะปินงของคนเวียดเด้อพี่น้องแซ่บเป็นตาหน่ายโอเคพี่น้องมื้อนี้ว่าเปิดไฟเด้อพี่น้องก็สิเป็นเศร้าหน้าเองไงมือสวยมือบ่สลากกันสวยซุมื้อหลายก็สิว่าเป็นว่าปกติ <laughs> Ow-Ti-Sabai-Jai พี่น้องอย่าว่ากันพี่น้องเด้อ Ow-Ti-Sabai-Jai by นางก็สิมีเทั้งกินทั้งน้องมื้อนี้หยุดพี่น้องโอ้ยอยากพักหยุดหลายมื้อแล้วพี่น้องสองอาทิตย์แล้วเหลืออาทิตย์สุดท้ายพี่น้องสิไปครูซพี่น้องสิไปล่องเรือวันวันศุกร์นี่แหละไปแล้วบินแล้วพี่น้องพ้อกันอยู่ฟลอริดาพุ่นเด้อพี่น้องเด้อน้ำปลาแดกรสนี่เจ็ดขายก็พี่น้องสิมีผู้ซื้อบ่น้อ <laughs> แล้วนงกะปิพี่น้องสำหรับสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นเหม็นๆก็ก็จะกินไม่ได้นะคะนี่สำหรับคนที่ชอบนงๆเนี่ยเว้ยสบายมากเอาวันตำบักหุ่งสิได้เปรียบเลยพี่น้องเนี่ยค่อยอันคุยแห้งมาพี่น้องมันนัวเลิก <laughs> นัวแล้วก็หมายถึงเข้มไปหน่อยได้พี่น้อง <laughs> เพราะว่าข้อยกินบ่เข้มอะซ้อมพี่น้องซ้อมข้อยแกงใส่ปลานิ่นนะพี่น้องปลานิ่นไงแซ่แข็งอะพี่น้องออกสดเออปลานิ่นมีสดอยู่พี่น้องอยู่ร้านเอเชียมีสดอยู่พี่น้องน่าว่าตำบักหุ่งใส่บักพริกสามหน่วยกับเผ็ดปะนะจังสิเผ็ดปะนะใส่หอบนึงปะนะเขายาหลายบ่นั่ง <laughs> นั่งเอายาหลายปากบางมา <laughs> อืม เข้ายาก็หมายถึง เข้ายาก็หมายถึงกินเหล้ากินเบียร์ด้วยพี่น้องแล้วเข้ายา คนอีสานจะเอิ้นเข้ายา เข้ายาบ่เอิ้นกัน เข้ายาบ่ หมายถึงกินเหล้าแล้วพี่น้องเออเรียกกันกินเหล้านะคะ เข้ายา เข้ายาไหมเนี่ย <laughs> บ่เรือ วิธีทำปลาไม่ให้ขาวเลยพี่น้องเด้อ เอาแซ่น้ำส้มสายชูเลยพี่น้อง จักหานาทีสิบนาทีก่อนจะแกง อืม บอกข้าวโอ้ยหวานบักบวบเลยหามเลย แซ่บแล้ว บักบวบสดๆพี่น้อง บักบวบมันแซ่บแข็งพี่น้องหวานพี่น้องหวานแบบ อืม การสร้างโบสถ์สร้างศาลามีบุญญาคาลำเหนือสิ่งนาประการแม่นบ่ ตามตลาดบ่มีขายลืมบักนี่ไปไง หมอลำก่อนมันบ่ของกันพี่น้องจะได้เป็น หลงหลงสน คันบ่แม่นอีหลีร้องจำบ่ได้ ลวกผักบุ้งนำนะพี่น้อง ผักบุ้งลวกลวกเวลาลวกมันสิเป็นน้ำตาลนะ อืม ดึงหัวออกเลยอืม ไฟใหญ่ลงไปข้างล่างเวลากินข้างบนบ่มีไฟไหม <laughs> แสงไฟส่องหน้า ผักอีตูแซ่แข็งนะพี่น้องแซ่บคือเก่า ได้กินมันน่ะ อากาศในอากาศดีนะพี่น้องว่านฝนตกมาเมื่อ วางสามสี่อินนี่นะ สามสี่อินหมายถึงอ่านิ้วด้วยพี่น้อง นิ้วนิ้วเซนติเมตรเท่านี้ไหม ความสูงมัน สามสี่ข้อมือนี่นะ ความลึกมัน อืมแบบ ข้าวเที่ยงนี่พี่น้อง ข้าวเที่ยง เตรียมจัดกระเป๋าแล้ว แต่รองเท้าก็เต็มเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะครับ ไผสิเอาไปคู่เดียวสองคู่เป็นนอกเกิบเนาะหาบ่ ย่างกี่ได้กับผ้าใบสองคู่อ่ารองเท้าใส่เลนสองคู่ส้นสูงสองคู่เนาะมันต้อง หกคู่เลยพี่น้องโทษโทษ <laughs> โทษโทษก็หมายถึงรวมทั้งหมดนะพี่น้องนะ <laughs> คิดเบิ่ง จะเกือบกระล่นนอน ผ้าใบสองคู่แตะสองคู่ส้นสูงสองคู่พี่น้อง จะได้ขึ้นบ่บูมันเป็นโควิดซะบ่ <laughs> ชีวิตปัดปีนี้ว่าปัดบ่ขี้ได้ปานใดนะ โอ้อยู่ที่ชีวิตปีนี้ ไม่สกต้องหัวปี ชีวิตคนเฮามันก็ไม่ขึ้นไม่ลงเนาะพี่น้องเนาะ ปีดีปีบ่ดี ถ้าปีไหนไม่ดีก็มอบตัวนะพี่น้องเนาะ <laughs> ปีไหนไม่ดีก็มอบตัวหมายถึง ยอมรับนะคะมอบตัวหมายถึงยอมรับนะคะ <laughs> มอบโตซะเลยดี <laughs> ยอมรับความเป็นจริงหมายถึงมอบตัวนะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ย มันปอนยังหัวแล้วพี่น้อง กินตำบักหุ่งเจอเสร็จแล้ว อืม แซ่บครับ กินทอดอีแม่เด้แกงหมกบะหามเลยน้ำหมัก แล้วมากินกับข้าวเหนียวที่พี่น้องแล้วกินกับข้าวเจ้า แม่ก่อน ปลานิลนะคะ ไม่ขาว อันล่างพอดีมันขาว มื้ออื่นนั่นสิไปโอนเงินเอ้ยมื้อนี้สิไปโอนเงินนะพี่น้องเด้อมื้ออื่นพุ่นละจังสิ บ่เกิดอาทิตย์เดียวพี่ท่านผู้ชม มื้อสิไปเอา พวกคนก็บ่รายงานโตสิละสละสิทธิ์ซะเนาะ ถ้าไม่รายงานตัวเรียกว่าสละสิทธิ์นะคะ <laughs> แสดงว่าบ่ได้ท่านได้เบิ่งไลฟ์สดพี่น้อง ผู้ลางคน รายงานตัวด่วนนะคะ รู้สึกดีดี คุณพี่รู้สึกดีดี คุณน้องเอ่อดวงปี คนสวยกลางบ้าน ใช่สา ยายน้อมรายงานตัวแล้วยายน้อม กับป้าอบรายงานตัวอยู่ สำหรับคนที่แชร์เยอะๆนะคะ ทุกสิ้นปี Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ก็จะมีแจก ของขวัญปีใหม่ได้ไปหนังด้า เพราะท่านได้แจกบาทเอาไปนังอยากแจก <laughs> กันแก้ว <laughs> ขามาเบิ่งกันนะ น้องหนิงน้องหนิงหนิงหนิง ไปเอาน้ำหนักต่อกันเลยเด้อหนิงเด้อขันเบิ่งคลิปนี่เด้อเดี๋ยวสิแท็กเข้าไปนะ สองร้อยเท่าไหร่ สำหรับคนที่อยู่กรุงเทพเอาไปเอาที่ร้านแจ็คพอตนะคะ หรือไม่รายงานตัวค่อยเจอกันตอนกลับบ้านก็ได้นะคะ <laughs> อู้ เผ็ดอยู่ตัวละนั่ง เมื่อไหร่หรอกกำมึง อืมจับก็ขับมัน มันชอบบอก พี่กลับหน่อย กลับหลังหัน โอ้ ซื้อบักม่วงมากเพราะไม่ได้เห็ดกินไปหน่อย บ่โหจะกินไม่ได้เลย ต้องกินตอนบ่ายๆบอกบักม่วงบักม่วงย่ำบักม่วงมา อยากจะบอกว่าแซ่บอ่ะ แซ่บบักบวบ หวานน้ำมัน อืมพี่น้อง บ่อยากผักพี่น้อง ข้าปูของพี่น้องเด้อ ปูดอง โอ้ย สุดเท่านั้นเลย แซ่บดึงหัวออกแล้ว น้ำปลาแดกต้มเองพี่น้อง ต้มเอง ใครได้ชิมจะติดใจ ต้มใส่น้ำมะขามเปียก วิธีทำ ปลาแดกคอยจะออกเค็มๆสมๆ นัวๆ มื้อนี้เริ่ม จ่ายบัตรเครดิตไปน้อง ตกใจมา เกือบจะไม่เสียเครดิตนะ เป็นหนี้บัตรเครดิตบ่ล่ะรถปีนี้ <laughs> ซื้อเครดิตพี่น้อง ใส่บัตรเครดิตสร้างเครดิตเจ้าของอยู่นี่ เพราะว่า เครดิต คนมีเครดิตมันจะยิ่งใหญ่กว่าใครใคร โอเคพี่น้อง อืม แซ่บอีหลีมั้ย พ้อกันคลิปหน้าอ่ะเสาร์นี้ก็สิบ่ได้ไลฟ์สดแล้วพี่น้อง เสาร์นี้อยู่ฟลอริดา สิบ่ได้ไลฟ์สดหรอกคิดว่าโอเคพี่น้องพ้อกันก็สิไลฟ์อยู่พี่น้องก็สิบ่มีแจแรนแจนก็สิละ ไลฟ์กินข้าวธรรมดาเนี่ยนะโอเคพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบายปูนๆ